นอนตัวนี้อาหก็มาดเออให้ท่านท่านให้ร่มก็เพื่อนได้ได้ได้ิล่มเบ้ให้ชิลบ้เป็นคงไนเดียวเด้ออพราะว่าอเพราะน้องกับทูน้่ก็เพื่อนแล้วกินนี่เพื่อนก็ว่าเนเจ้าจังไฉ่่อยเมื่อพุ่นเพื่อนแบบเจ้ามาเตงมาขอ่อยบอเพื่อนว่านะเขายังไ่เลี้ยอยู่่เดี๋ยังยังเพราะว่ามันว่ากันยังไม่ ท่านไหนร่มกับเพื่อได้ได้ไดิรมเบิใ์้ชิลร่มบิกเป็นยังไกเดียวรอพอน้องกับทู๊บ้่ก็เพื่อนแล้วกนี่เพื่อนก็ว่านี่ไรเจ้าจังไฉ่อยเมื่อพุ่นเพื่อนว่าเจ้ามาเตงมาคอ่อยบอกเพื่อนว่านะยังไ่้ยูบ่เอยวยังเพราะ่ามันวอากันยังไม่ได้นั่นช้ำเน็ตเงินเบิดก่อนนะมันวอกเขาใจยังไม่ได้ให้โทรใหม่เลย ได้ไเดี๋ยวถ้งไงชี้ว่าอ่ากันสันกันนอนเด้อโอเคโอเคนอนได้ได้กันนะมันยังอยากว่าเรื่องเต่งเรื่องเต่งบ่บัานเนี้ยมันบ่เว่าแต่ว่าถ้านชใว้มาพี่หน่อเจ้าอันมาเต่งมาคอเขาบอกว่นอนเต่งคอมาเต่งคอกขาว่าเรื่องนะผุ้นะเขาว่าเอาเรื่องมันพิษมันถึอไม่ได้ยังว่าลําหลังตัวเนาะเพื่อนว่ได้รับอยากจะบี้ด้วยเนี่ยเพื่อนว่ามันบริหิทธ์อย่างเดียวเลยนะ ยืนกลางยังเงิ้ยมึงมาช้ำหบอันนี้นะให้อันมันเป็นหลักฐานมาได้เพว่เงี้ป้าตัวไห้ว่าใจผู้ชายนะเจ้าว่าพายชีหับได้ไปเห็นแบบนี้ว่าว่านั่งอิงกันสินี้ก็ถามตุ๊กหันกับผูกไปน้ำได้มันขัดซะนั่นแล้ไอ้เจ้าจ้าชิว่าอะไรลเฮาครับกับผู้ไปน้ำได้กับทางเงินผู้ใหญ่จะดีผู้เพิ่นเบ้าหันโยคะนว่า ชาำนี่เป็นรักษาเขา,า,าได้มันก็บอกเมนละะแล้วใช่ไหมเซนบิชิว่าไปเห็นยังจชะคือผู้นั้นกันโท<ด>รมาใส่เจ้าก็บว่าว่าเมนได้ปะ่ะเฮาอยากถามอยู่นะคันว่าเห็นเฮาเห็ดแบบนี้เฮานังาน่งอยู่างแบบนี้เฮานั่งมูใครได้ไอ้นี่เอเอขัดไพ่เฮานั่งอิงกันอยู่ในมูใคยได้นี่เอ้าขัดไพ่ไปเป็นเทศชองทิดเออไปนั่งกับมูไปซื้อกันไอ้มูเนื้อได้มูให้แบบสมมติว่าไเฮาล้อมึงนั่นแหละสมมติวันยังไม่มีปัญหากันให้เห็นเบื้องแบบนี้จีว่าบพรามูหรือว่าบพรามูได้หา เป็นไผ่หน้ารับก็ได้ยังไงอย่างพูดมะเล่ากับเล่ามัดเ,เปลือกอะไรต่างเพื่อ,อน้องตุ๊กผูกไผ่น้ำก็ได้เอาช้ำตุ๊กหาน้องว่าอยู่บริเวนเด็กน้อยได้มันพูดจักเม่ได้ได้นั่นน่ะการช้ำม,มิกเรล่านี่เขาผู้เชื่อดอกถึงแม่คราจริงไม่ใช่บูเชื่อดอกเขาเวียนตาตาน่้วนะอันนี้ว่าอย่างไรเห็นตอนว่าอนอนน้ำกันอยู่แบบนั้นมันก็บ่เห็นแล้วน้องไฟเซียเห็นยังเชื่อชั่นเชียวก็ชั่นเชียวคนขี้รักคันน้องคนขี้รักไปเอาแล้วมันก็เป็นขี้รักแล้วน่ะ เฮาหนิไปลักห er, ันรลักนน่เขาจะไปให้เขาเห็นเหมือนเดนเขาเอารกบลักแารักอะไรแม่เนอะไ่หันไปเอานี่เออคอในเรื่องี่เขาจะวารักเขาเขาก็วารักแล้วเนอะเออเนาะบ่บ่คำบ่เรื่องเรื่องตัวตัวแต่งตัวแปลงนั่นมันบ่รําหลังคำมาจากบ่เนาะเนาะเกียตัวนี้เนี่ยมันจบกนเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นจากตัวนี้ได้แต่กี้ได้อยู่มาน้ำกันนายผ้าลาปีคือบ่เนาะคือบ่ก่า ได้ยังแทงเนี่ยเพาะว่าเรื่องเหนียวน้องนุ่งใไงไงเอาวให้เด้งน้องเด้งยัง่เด้งของเจ้าอยู่อะไรพันอยู่แต่เฮาสองคนนี่ช้ำคอไมีได้น้ำมีปัญญาน่ะเนาะอันนี้น้องนุ่งเนี่ยจ้ะเด้งต้องได้ใช้เงินอีกเนาะเดี๋ยพันซื้อกันชุมตะคนสามคนซื้อยังไงซื้อชงเอาไข่ชื้อไอแต่ผู้เดียวมันคือห่ดจ้ะก็เป็นไปว่าได้มันต้องได้ซื้อเหมดขนอพุ่มพวงมาต้องได้ได้ผู้ทงเนาะถ้าขนมมาเอ้า ไอ้ที่พูดนี่กินผู้นี้อดเอาได้เมื่อไหราจะกินมันเป็นหมดจ้ะมันก็บือคือได้ไม่ไอวแมนแมนก็เชื่ออยู่เพราะว่าเคยเห็นอยู่แล้วตั้งแต่หน้อยๆผู้นั้นแห้งน้อยผู้ผู้มิกบ่ยอมว่าว่าแล้วดีรีเนาะเลี้ยงเขาจนได้เขาว่าวหรือไงเขาคำอะไที่เกินจริงเนาะเขาบอกว่าว่าเขา่เคยให้เขาบอกว่าเคยใายเขากลับมาถ่ายก็แต่เฮือนหนังนี่ยังบ่ึ้นก็แต่ยังอยู่ขกันอยู่กระต๊อบเนาะไอ้กี้ มันนี่่นันว่าน้องว่า,วาเแน่เพิ่นดีเพิ่นดีแล้วนึงแต่น้องมักเอาเดียวเพิ่นบบกี้ที่ทั้งพ่อทั้งแม่ของน้อง<ม>บกเพน่นน้องย่อมรับตัวนี้บบกี้ที่ตัวนี้<ม>เป็นน้องเป็นนุง่งยังเพิ่นดีน้ำบัดบโบกี้ที่เป็นยังเครื่องคลองยังแบบว่ายังมันเหลือน้อยนึงกับเข่าน้าขัอยุองกินยังได้มันนี่ห้รถพ่อแม่นะ่ะ ย่อมฮับตัวนี้น่องย่อมฮับตัวนี้แต่น้องฮับบ่ได้ตัวเดียวบัว่าได้ว่าเพิน่นโอ้ยแต่นี่มีแต่แนวชัวยวบัวาตัวนี้บัมันจงม,มาไอเห็นวา่าเตรียมต่อเว็บนั่นเห็นบ่จังหวะพอกระเพาะเข้าใจกัน <c oughs> เออมาเนี้ยนะเจ้าได้คุยกันกับเมียแล้วมาเนี้เนาะมีแต่วา่าเนี่ยไหนก็นอยากให้มากมื่อนี้แหละเป็นเราได้คุยกันนะเพิน่นยื้อนยันว่าให้ไปพุ่นบอกหรือวา่าเพิ่นก็บเพอยากมา อยากมากระยาะเราไปไปเนาะเขาอยู่แต่เาอาเจ้านาใดก็ยังให้มาพี่เจ้านะเ<ด>น,น,นาะผู้นั้นกับนาใดก็ยังให้เจ้าไปพุ่นนั่นมันกับาาบุได้แล้วเนาะว่าวยังไงแบบนี้แบบนี้ทางพ่อแม่น้องได้แล้วนะนะพ่อแม่น้องกับเพื่อนบุญญาต่อกเพื่อนมีเด็ว่าคันน้องโทรหาเพื่อนคุนมากขันว่ามาว่ากันเลยนะ อะก็บ <es> ่ให้มาอีกได้แต่ๆนั่นก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มาได้ๆๆสิมาแต่ๆนั่นก็บ่ได้อีกได้พ่อแม่ผู้ใดญาติผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นป้าลุงหยังเพิ่นก็ให้มาได้ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่มานเป็นนักฐานเด้่ได้แล้วก็มาได้สิไปเว้าแต่ครอบครัวตัวเองนี่แฮงบ่นั่นเนาะต้องให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในบ้านแม่นคั่นว่าบ่ลงกันคั่นว่าเฮาายกันนเล็กนน้อยเว้าแต่ครอบครัวตัวเองได้อยู่เนาะ่อันนี้เพิ่นว่างันสิว่า หาผู้พิชผู้ถือเราดิจากพังนี่ <_ EN> ทั้งแต่นั่นหนาวพิ่นบวัวลงลอยบวัวย้อมหับพิชิอย่างเลยบ<ะ>่บัวก็มีเลยเฮาเววไม่ใช่หรอคณะสิฟิสเฮาเววตัวเดียวนี่แห,หละเฮาแ <_ EN> ววเฮาเววน่องแววแหงเฮาเววตัวเดียวนี่เฮาเววเฮามาเถิดเรียบมาเถิดเรียบจัก ทุบแก้วใช้ในห้องนอนน่ะจักขี่หมูขี่หมาจักแมวอย่างนี้ว่า mm. เฮามาเขาเมียน็นีรือเขาไปยังให้เขาบอกว่ามาบ่อยู่กันเขาบอกิเขาหว่ะเพาะว่าอันนี้คำรำเนี่ยเขายอมครับคารพิษก็ว่าพิษโลดเออไอรับได้ว่ามาเด็ดเวียบแทนทีชี้ได้เช่าเมยเช่าแค้นมามีแต่ขี่หมาขี่แมวในห้องนะมันหับได้บ่ <c oughs> น้องว่าคอมซื่อได้เนาะบัดคนเฮาน่าย <c oughs> เดือนนั้นมันสมควรเขต้องบอกกันอยู่แล้วตัวนั้นคนเฮามันชีมันมี ดีในกรีมันต้องมีมืออยากหายมันต้องมีมือสติมันขาดได้เขามาเสดเรียกไอ้เมย์อ่เที่นเทียน CD เห็นยังสะอาดสะอานสบายยังนอนผักพ่อนมาเมียนเพือนอีกจะแก้วจะขิ่มาขี่แมวในห้องอ่ะ่ประเห็นยังตีอ้าวอยู่เห็นยังกันวะนะมันก็สมควรมันต้องเมีอะไรยังน้องนงองู่น้อยกับบลัทือเจ้านองมันแม่ฟังเจ้า อันนี้เขาว่าอันนี้คันเชียวพิษก็คือว่าพิษลดเขายอมรับตัวนี้ย่านคำนี่แหละที่น้องแต่เอาไปว่<บ>านะเนาะเพราะว่าเขาเห็นในคลิปได้เนาะน้นนองไลน์นี่เพื่อนก็นยอมรับความจริงอย่างวอาความซื่อไงแนวไหนเขาพิษเขายอมรับเขาก็ขอโทษอีกเขาบ่าบบบเข<อ>าพิษนะบอาความซื่อรถแนวไหนเขาพิษนะแต่ว่าอยากให้ลูกเมียนะหับแนี่ยจะหน่อยอะไรเราบอกหับเนี่ยจะบีมกับเปลี่ยนไปลไม่ได้เลยว่าอเหเห็ดเนี่ยพิษก็ให้ามน่เนาะแมนอันนี้มีแต่ว่า มียังกรบโปแม่มียังกรบโปแมน่นะคือยกตัวอย่างเลยสมมติว่าอย่างแต่เจ้าพิษคนเดียวนะเดีย๋ยวนี like ้ชู้นะเขาถามว่าคำมันมีเหตุกรรมที่เกิดขึ้นอลไรเห็นเขาเด้เห็นเขานั่งเพื่อจะกบผู้สาวเนี้ยหมู่ใครได้ในหมู่ตัวยังน้อยผู้เจ้าชืเชื่อว่าจ้ะคันหมู่ผู้ยิ่งนี <c oughs> ่เออเจ้าจะกอดก็กรกอดๆๆแล้วเขาบูถือหรอนี่นีเจ้าจะกัหอมแก้มกับก็เอาหรอแต่ว่าคันหมู่ผู้ชายนี่มันเป็นไปได้ว่าเขามาีหมูม่ผู้ยิ่งไม่ใช่วาได้ไหนน้องตุ๊กเพป็นว่าเป็นเล่าว่านี่ นเงาแต่กับโคบขึ้นได้ขอทางถ้าผัวได้ยินแบบนั้นเนาะมาคุยกับน้องทุกอะน้องโมได้คุยนี่ตาว่าพันมาแล้วพันเล่าเปนแบบนี้มันกบฏจบอยู่ดีเลยจต่โมมาคุยเด็กตอนไหนกันาะันกับเล่ากันเพราะฉะนี้เหมีแต่ว่าคันว่ามากับเชวาไหนไหนอีกเปลี่ยนทิ่แปลงอนย่อมเขวากันบอก ไปเขาก็คือการเขาก็โมเมนเขาก็ม่มีแนวพิษเลยเขาก็มีถ้าไว้ยว่าเรื่องแนวพิษมันต้องมีแหละไปคนอยู่น้ำกันเมนเนะาะทำคนอยู่น้ำกันมาลนปานนี้นะ่ะมันเม,มนมันเมื่อยไดรแต่เขาก็บุกเคยว่ากันแบบนี้เหยียมนีเด้เอเขาก็บุกเคยว่าได้ลูกเมียถ้ากระจมมีไปของเงาคนเดียวเอาเขาก็เฮ็ดอยู่ดีความอดทนนี่ถือว่าสูงเติบเรามาอยู่เลี้ยงเลี้ยงผู้อื่นนะโมเมนลูกตัวเองความหมายเนาะถ้าบอดีรีเฮ็ดมาได้เนาะบอกว่าเมน เอา้าเรียงน้องเรียงนุ่งใหญ่มากเหตุางานกัดเขาบาได้ว่าให้ไปแบกไ,ไม่ไงขอนถุนตอนองตัวน้องนุ่งกับเขาให้เบิองน้ำเพื่อน้ำชาหนีิตัวน้น้อยชำ้ชำตุ๊กช้ำติ๊กไปแบกขอนใหญ่ไม่ได้บสอสอะแม,มนบอสเเขากับเอ้าถวยบืองแล้วทุกติ๊กเด้อเบิองชาเนี่ยเดอ้เอแมนวะแล้วขอถามเนี่ยอีกคำหนึแล้วผู้แต่นั้นได้ไปเหตุงานกับเจ้าบอือว่าอยู่เพื่อนนี่ใช้ช<ข>ีวิตแต่ละมือก่ยอมหับถ่าวายาม าปลูกอ้อยบอกระไปชอยตัดอ้อยบอกระไปชอยเห็ดน้ำกันเนาะแมนเห็ดห้วเห็ดห้าน่ะไปไปอยู่เฮาก็ยอมหับตัวนี้น่ะก็ถือว่าสู้ชนน้ำกันอยู่ได้แหละแต่ว่ามานพิษน้ำตัวเดียวนี่เนาะแต่ว่าหนึ่งแต่ไม่ได้น่ะคือเวียกเฮือนเวียกช้านึงมันน่ะเฮาก็บริสิยังดอกตัวนี้ไปเฮ้าว่าวช้ำนั่นแหละเฮาเห็ดเจออะไรพอเห็ดไรเมนเห็ดเนาะแมนเนาะเห็ดเนาเ็ดถามว่าเครื่องว่าวแหละโตลิ่นกินแหละตัวนั้น าห้ามเราได้นะแต่อยู่พี่เห็นดาวดินกินอยู่บอกกินก็คือกัน้าก็เคยบอกก็เคยก็คือว่าคือว่าอะไรนะก็เคยได้ยินมาสมมู่บอว่าเรื่องว่าเพลีกัเคยบอกสมุติว่าไปลินไปกินก็บพราว่าชีห้ามนู่นหรอกหักเบงร์ในว่าเอออย่าเมาหลายหันมาเมาหรือมาเด้อว่าไว้ง่ายว่าเขาเราว่าพวกมักสังคมแบบนั้นเขาน่ะ แบบทายไปนั่งเกอกินเบียร์เขาเปิดบ่มักบบดนี้เขาบอกบางทีเราเบียร์จอกเดียวก็เมาเบียร์เขาบอกกินแบบนั้นนะเขาบอกกินแต่เขาเัิดมักแบบนั้นคนละแบบคนละสไตล์แมนคนละสไตล์เขาเปดบ่มักบุญศิลเนาะไปบุญศิลป์เนาะบุเงก็เต้นก็รดองไงเขาไปอยู่เอาหานั่งอยู่หาบเขาบอเออสิกินอยู่บอกก็กินู่ช่วงนั้นแหละดำในคำหน่อย ตั้งแก่ทีเห็ุแบบนี้โทรหายนู้นหายเพิ่นมานะเนาะเดี๋ยวเลยให้บางทีพันลมก่อนบางทีพันคุยกันวะบางทีเป็นลมตั้งแต่พันยอมมาเนะาะตั้งแต่อันพอนพาะปู่จิเป็นปูเว่าวกันเจ้าคิดว่าพอเถ่าเจา้าปิ่ว่ากับเราได้หรือเปล่าได้แล้วแหละได้เล่ากันชิวมา,มากนะแต่ไ่้เล่มา,มากัมาก คาร์บมาสละไมันกับเฮากับชีงงอยู่ว่าชีวะว่าแบบไหนไม่ได้โทษเอาเลยเฮากับชีถามมี่ว่าแน่ไรเจ้าจังคีเนี่ยไหเจ้าชีกลับมาหรือว่าเจ้าชีจบทำนี้บ่เลยนะไหนเฮากับชีถามทีละคันเมียว่าจบแล้วเดี๋ยวนี้มูมี่ยังเกี่ยวของกับจบคัร์เมียว่าจังไดก็นยังนัาเกลีอยู่พังไปเลยแบบนั่นเอาเลยเนชีวะว่าแบบนี้ก็จบง่ายกัแบบนี้เกี่ยวเรื่องบุรุษโตนี่นะพอแล้ว ันอยากอยู่น้ำกันนีล่ละต่างคนต่างยอมรับความผิดของตัวเองใครพิดแล้วให้ยอมรับแล้วเข้ากันได้อีกเนาะถ้าต่าง<บ>คนต่างบออยากยอมรับความความพิดของตัวเองนี่นั่นใดก็เข้าขกันบ่ได้อยู่กันก็ได้แต่กับแม่นแตว่ายอมรับได้ไงต้องเปลี่ยนเขาบอกแม่ยอมรับแล้วเปลี่ยนเพราะมเมนต์นึกว่าเออรับเดี๋ยวนี้ค่อยรับ บรรยากาอไปก็เกาเอาได้แบบน่ะฮับเต้ต้องเปลี่ยนได้เอาฮับเต้ผู้ใหญ่เขาบอกเฮาบไว้ได้แบบน่ะฮับเลยเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนได้มแม่นนี่ฮับพิษนะเปลี่ยนนะเขาอยากขอตัวนี้นะเฮานั่นมาคืนนี่โทรมาลมกับเจ้าอยู่บอกเมื่อเช้าคืนนี้ไปโทรมาบอกบอกมันก็ไม่แต่ว่าจะบอกอะไรกับเพิร์นเอาอะไรได้เลาก็บอกแต่ก็ริงอะไรแล้วเขาโทรมากับบุเรนแล้วว่าอย่าง <ช>อทางเทคนี้พี่รือเจ้าจะปรึกษาเพิน่นสมมติว่าเห็นหน้าเมียขั้งคำทำมิตรที่เจ้าอยากถามเมียเจ้าอยากถามแบบไหนในตอนไหนเขาอยากแล้วตอบเขาเรื่องนี้เรื่องหูไปเลยเออเจ้าอยากถามเน้นตัวนี้โดยว่าแมน่นี้ออม,มน <c oughs> ันเรื่องาแต่เราสีแก้ไขเราจะอธิบาย,บายหนหนว่าในไรเนาะเขาอยากให้ ถามตัวนี้นะฮกบอนเนวลาโทรล่รมกันแต่สองคนครัวเมียแบบบริมีอยูทูบเบอร์เข้ามาเนี่ยแบ่ได้ถามบอกบริมบอกเ<อ>พราะว่าเรื่องนี้นะเขาถามเพื่อนน่ะตั้งแต่น้องได้หูนี่เพื่อนก็บล็อกถิ่นดิโอ้น,อนอ้นองยอมครับว่าน้องบล็อกคืนแต่บล็อกตามหลัง<อ>แต่ว่าตอนนั้นเพื่อนไปหาน้องอยู่ปาอ้อยน้องก,ก็่ปด้หูมีเรื่องว่าบุเพลวเนี่ยน้องไม่ได้<อ>ใช้หรอกแร่แลงเพื่อนมาหละเพื่อนเมื่อเมื่อหละน้องก,ก็ขี่รถมาแต่ผมมันไกเดิ ไก่ก็เลยทุกชงฮูบให้คิดว่าฮูบอย่างวะเ่นือเข้าไปเบิ้งกันเม่นฮูบนี่ก็เลยใจขึ้นเลยยังไม่ได้ถามเลยได้เลยยังไม่ได้ถามเลยตัวนี้เพื่อจีเพื่อกระดาษชีหกระาชีหู่แล้วว่าหากว่าเาะว่าเมื่อนะเมื่อนนอกเห็นฮูบมีชีวิตุกโทรบอกว่าไปแต่ไอ้อันที่ให้เราพูดได้เรื่องว่าจะมีผูวเปล่าฮุบกัยญาแล้วบาคนมันตึงคนเปล่านะ คนมันตึงคนมันตึงคนเราเนี่ยมันเจ็บช้ำนี่หละไอเขาว่ะยังว่าแบบโบรานอยังเออมันเจ็บช้ำนี่เลยนะเขาว่ะทำนี่แหละว่าแบบนั้นล่ะว่าแบบว่าแบบชิวๆเลยนะเนาะอ้าวคนว่าวอดถนอมน้ำใจยังกันเลยนะคนมันตึงคำนั้นมันก็ดขึ้นให้พูดละว่าคือโบแค่เขาจักหน่อยเลยนะว่าวโดคนมันตึงเท่านั้นแเลยคิดเอาช้ำมันแหละอ้แบบมากมานนี่ว่าโมเมนต์ บ้าเออใช่ไหมพวกบ่าพวกกันโทรมาโทรมาหาตุ๊กที่วันนี้ไอ้น่องเพื่อนเพื่อนบอกแม่น้องชายก็เลยถามว่าอคือว้าแหละน้องชายถามว่าเจ้าเป็นไผเจ้าเป็นมูบ่หรือเป็นหยังเป็นผู้บ่าวเพื่อนบอกเขาก็โทรมาเฉยเนาะเขาโถเขาเบอร์น้องตุ๊กเด้ที่ว่าโทรซ้ำน่องแกเพื่อนเอาไสหน่อแม่นบ่าอันนี้เพราะว่าคอยพังเมื่อวานนี้ น้องตุกน้องกระตุกเป็นผู้เลาเวนี่เบืองนีพอได้ยินแล้วีแต่งเบิ่งให้อันเพิ่นได้คํา่จะได้ําตอบ่นเเราโทรมาทบงจัหน่อยพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าอ่เสียงมันบ่เข้ากันตั้งแต่เมื่อวานเนียวาเราทางนั้นามักสักอย่างง่ายๆััดครูอันนะัดัดหลายอัน เราเรียนมาคุมานดอกอี่ดองเลยเนาะอ่นอย่างนี้อ๋อมแต่ว่าทางเบิ้องมาเพื่นจะย้อมมาบอมไปกาซึ่ง่น้งแต่าว่ากับทางน้องไล่เพื่อนกับย้อมหับอะไรว่าห้มามาหรือค้นอยู่ในเฮือนเนี่ยอันนี้เนี่ยคอยเบิ้งในคลิปเนี่ยน้ำเต้าเพื่อนว่าอะไรว่ะบ่ไล่เป็นผู้ว่าแล้วมาถามเราก็ยังย้อมหับอะไรเฮาว่าไอ้คันแนวไหนเฮาเฮาว่าไอ้เยย้อมหับเนาะเหาย้อมหับเพื่อนเขาพิษเนาก็ว่าเขาพิษคันว่าเฮาว่านั่นน่ะ นี่ลูกผู้ชายพ่อนะว่าง่ายๆรใ่ไมโมเมนติตกลับคำโม่โว่ากลับคำนะเราบเนี่ยไหนพิษนาบ่าพิษลดยเราก็ยอมคำนะแม่งก้มเราอยู่แบบมาแบบจะเป็นอย่างนียามาให้เราเห็นอีกเห็นดีแล้วอันเมียอยู่เพื่อนนะไม่เอาเมื่อลังเถื่อลูกเมียเห็ดอันเนี่อันหน่อยอยู่เขายังให้เถื่อมันเหมยบุตรตีไปไหนพอใจหัวอ๊คเครื่องครองเราบวานะแบบเรื่องเครื่องครองแบบเทว่า ล่อยให้หมูมาค่านอนในห้องมันโมเมนแนวบอลมานอนใน,นห้หนอง <c oughs> มันเพื่อนมาเพื่อนกับโลปูนนี่เนาะม,นมันเปื้อนเปื้อนทำไงมันโมเมนต์บอลแฮมานอนคนหมูคนมาเต็มผ่าแพรน่ะมันจะอยู่ในไห,หนครับวะเราเป <c oughs> ็นตัวล่อบอชิโทรมาก่อนเน,นาะให้คนคุยกันละเอียดหรือว่าบอชิทสิพาน้องแต่มาเลยก็เป็นไปได้เลยนนี่ มาก็บบัวห้มาได้มาแต่น้องแต่อพอดีเหรอนะอมันจิบบัวเล้วคือเกาบัวได้บัวได้ตรงมาเปา็นตัจักขันตาเจ้าจาิบอยากคอล่มกันแบบส่วนตัวสองคนกับเ<อ>มียเนาะบัวได้บัวได้นานไหบัวได้ปะเขาอยากให้มีคนมาฮับห้องอยืนยันในแง่นนะอะไรแบบมาให้ทับเปลี่ยนทับแปลงน,น,นะบ่โดยเขาว่าอยู่นะกันวันนี้ไหนเขาบอกดีเขาเราบ่มักเขาในไหนเราก็บอกเขามาเลยเขาว่าอนนี้ขั้นสมุติว่าเรายอมฮับเปลี่ยนฮับแปลงเรายอม ถ้าแต่เล่าเองมายอมน้ำเจ้าเจ้าก็บอห้อภัยบ่บอยนะต้องให้มีลายลักษณ์อักษรผู้ลักผู้ใหญ่ครั้งแน่บ่หรือแบบนั่นนั่นลายเออคือน้องว่าวเลยสมมติเปลี่ยนเรื่องยอมหักพิษมันก็เปลี่ยนแปลงในฉาะคือน้องว่าว <No S 2> อะไรสะแล้วก็ต้องนั่นน่าลายมันต้องมีอย่างนีง้ห<ม>รือว่าเราถือได้เราถือโบได้แทงได้ขอเพราะมันผัวมันเมียเข็ยนยังก,ก็ได้ปะแสดงว,ว่าท่านเจ้ามายองโบได้แทงกันเนะาะบ แต่ว่ามีแต่ร์มดบันทึกคือน้องว่าวไอ้เพิ่นว่าได้ไหมเพิ่นว่าเรื่องแต่งเรื่องของบอสอดงไงเอ้ยแต่งขนาดคนแต่งกันร้อยล้านพันล้านยังปะจากกันกามีเพิ่นว่าวนะแม่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าแท้ตัวนี้เอาเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งให้ใหญ่ก่อนเพิ่นว่านะเพิ่นว่าตัวนี้น่ะ เพื่กระจนว่าว่ากันเขาอยากอยูร่วมกันรีนะโปรเตียกมันก็อยู่ได้เพื่อนบอสนะไปถามเพื่อนเบิรงกบางเทอมโมเดลว่าอีกบางเทอมโมเดลว่าอีกอันบาบอันคืออันตอนมาทำบิดด้วยอ่ะทางญาติพี่น้องเขาว่าเนี่ยไรฉันคู่บอลเป็นบอในคลิปเมื่อวานเนื้ไหนอันเดือนมี้นะบูฮูบูฮูเลยเพื่อนโมเดลว่าอย่างเดียวแสด้ว่าเจ้าผมได้คอยติดตามเบิางคลิปปันไดนนี่เนาะอย่าเล่าโมได้เบิรงคลิปเขาเจ้าได้เอามาจากเบิรง ทัวทั้งญาติพี่น้องเราบอกบางบางเอฟซีอย่างชวนไหนเอฟซีเกิดเป็นกิดจิตต่อพางทั้งมดไลรพี่เนี่พ่อแพทย์โทรมาจะโทรบอกพ่อแพทย์เราบอกว่าอยู่ใจผมได้บอกแล้วโทรเข้านะมีนิดเนาะไปจิตโทรเขากำขวอยไรเออมีนิด